วันนี้เรามาทำไอศกรีมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอศกรีมน้ำแดงมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ ลองบอกหน่อยสิคะ
มีหวก มีเหยือก มีกล่อง มีน้ำแดง มี
แล้วก็ยาง แล้วก็อะไรอีก
มีถุง
มีถุง โอเค แล้วก็ทีนี้มีน้ำเปล่าด้วยไหม น้ำเปล่าด้วย
น้ำแดง
โอเค ใส่น้ำแดงก่อน โอเค ใส่เลย ใส่ไม่ต้องเยอะนะ ใส่อีก ใส่อีก ใส่ไปเลย ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก ใส่อีก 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 โอเค พอ แล้วก็ชิมดูว่าหวานหรือยัง อันนี้เป็นกองเชียร์ใช่ไหมครับ นี่เป็นกองเชียร์ ให้นิบเชียร์ โอ้ สุดยอด หวานแล้ว ลำดับต่อไปใส่ในไหน ใส่ในถุง โอเค เอา ใส่ในถุงเลยค่ะ ใส่ยังไงในถุง อย่างนั้นเลยคะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งใส่ค่ะ อาบีบอกวิธีการ ในถุงใช่ไหมครับ แล้วก็ลำดับต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ในถุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ โอเค บ่าไม่เป็นไร อันนี้ อันที่จริงถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถยกเหยือกเลยใช่ไหมคะ โอเค เอา นี่เรามีน้องฮานิฟนะครับ น้องฮานิฟเป็นกองเชียร์นะครับ ตอนนี้นี่อยู่ใกล้ๆ นะครับ แต่ว่าอันนี้อารมณ์บ่จอยอยู่นะครับ อารมณ์บ่จอย
อารมณ์บ่จอย
อารมณ์เสีย เพราะว่าเพิ่งตื่นนะ นี่ โอเค ได้หรือยังดูสิ ได้หรือยังดัน ลองชูหน่อย อย่าเยอะเกิน โอเค ได้แล้วแค่นั้นพอ แล้วก็ผูกยาง เอายางไปเลยไหนยาง ผูกยาง เอา ลองผูกยางดูสิ หัดผูกยางบ้าง อยู่อนุบาล 3 แล้วต้องฝึกผูกยาง โอเค เป็นการทำไอติมนะครับ ไอศกรีมน้ำแดง ไอศกรีมน้ำหวานน้ำแดงนะครับ ใส่ช่องฟรีซ โอเค วางไว้เลย หนึ่งอันวางในนั้นเลย โอเค ถุงต่อไป ถุงที่ 2 ใช่ไหมครับ เนี่ย โอเค ถุงที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กิจกรรมยามว่างช่วงปิดเทอม อ้าว นิบ ทำอะไรมา นิบ พวกยางเลย นิบ พวกยางเลย กาส้นน้องมังพวกยางนั้น ครับ ชูหน่อย เสร็จแล้ว ไหนดูสิ ได้กี่อัน ดูสิ ได้กี่อัน นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปแช่ตู้เย็นกัน โอเค โอเค แช่ตู้เย็นเรียบร้อย